เคี้ยวให้ละเอียด สิ่งที่แปลกกว่าโรงเรียนอื่นยังมีอีก นักเรียนที่โรงเรียนโทโมเอะจะร้องเพลงก่อนรับประทานอาหาร คุณครูใหญ่ซึ่งเป็นนักดนตรีแต่งเพลงนี้ขึ้น โดยใช้ทำนองจากเพลง ชื่อ Row Your Boat ซึ่งมีเนื้อร้องเดิมว่า Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. เนื้อร้องใหม่ที่คุณครูใหญ่แต่งขึ้นคือ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดของที่กินเข้าไป เคี้ยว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 ของทุกอย่างที่กิน พอร้องเพลงจบ เด็กจึงจะกล่าวคำว่า อิตาดากิมัส รับประทานนะคะ และเริ่มรับประทานอาหารกลางวัน เนื้อร้องของเพลงเคี้ยวให้ละเอียดเข้ากับจังหวะเพลงเป็นอย่างดี ทำให้เด็กนักเรียนโรงเรียนโทโมเอะคิดว่าเป็นเพลงก่อนรับประทานอาหารจริงๆ จนกระทั่งโต คุณครูใหญ่อาจจะแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพราะว่าท่านไม่มีฟันก็ได้ แต่ท่านพูดเสมอว่า เวลารับประทานอาหารควรจะรับประทานสบายๆ ไม่รีบร้อน และควรพูดคุยสนุกสนานก่อนการรับประทาน เพลงนี้จึงอาจแต่งขึ้นเพื่อสร้างบรรยากาศให้สนุกสนาน เด็กๆร้องเพลงเสียงดังจบแล้วจึงเริ่มรับประทานอาหาร จากทะเลและอาหารจากภูเขาของแต่ละคน โต๊ะโตะจังก็เช่นเดียวกัน ห้องประชุมเงียบไปชั่วขณะหนึ่ง